สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาเรียนรู้เรื่อง การเปรียบเทียบและเรียงลำดับทศนิยม มาเริ่มเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับการเปรียบเทียบทศนิยมนะคะ ถ้าเรามีเส้นจำนวนให้เราเห็นนะคะ ให้จำไว้ว่า ทศนิยมที่อยู่ทางขวาจะมีค่ามากกว่าทศนิยมที่อยู่ทางซ้ายนะคะ โดยเรียงลำดับนั้นนะคะ ให้เราคิดถึง ตอนที่เราเปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวนเต็มนะคะ ฝั่งซ้ายก็จะมีค่า เป็นลบนะคะ แล้วก็ 0 ฝั่งขวาของ 0 ก็จะมีค่าเป็นบวกนะคะ กลุ่มที่มีค่าเป็นบวก ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเต็มหรือทศนิยมนะคะ ก็จะมีค่ามากกว่า 0 มากกว่าฝั่งที่เป็นลบนะคะ อย่างเช่น คุณครูสนใจ ทศนิยมนะคะ 0.2 แล้วก็ 0 และลบ 0.2 นะคะ ถ้าคุณครูเปรียบเทียบ 0.2 กับลบ 0.2 นักเรียนคิดว่าจำนวนใดมากกว่าคะ 0.2 เก่งมากค่ะ เพราะ 0.2 อยู่ขวาสุดนะคะ ดังนั้นถ้าคุณครูเทียบระหว่าง 0.2 0 และลบ 0.2 0.2 ก็จะมีค่ามากกว่า 0 และมากกว่าลบ 0.2 นั่นเองนะคะ อันนี้เป็น หลักการแรกนะคะ ถ้ามีค่าบวก กับค่าลบ ค่าบวกจะมีค่ามากกว่าลบนะคะ ต่อไปถ้าทศนิยมนั้นมีค่าบวกเหมือนกันนะคะ ให้นักเรียนเปรียบเทียบทีละหลักนะคะ อย่างเช่นคุณครูสนใจ 0.4 นะคะ กับ 0.2 นักเรียนคิดว่า 0.4 กับ 0.2 ตัวไหนมากกว่าคะ 0.4 เก่งมาก เพราะ 0.4 อยู่ทางขวามือของ 0.2 0.4 จึงมีค่ามากกว่า 0.2 นั่นเองนะคะ ต่อไปถ้าเป็นเครื่องหมายเหมือนกัน แต่เป็นฝั่งลบบ้าง ให้นักเรียนจำว่าตรงข้ามกับ การเปรียบเทียบของเครื่องหมายบวกนะคะ เราจะ ไม่สนใจเครื่องหมายลบ แต่เราจะไปดูค่าของตัวเลขก่อนนะคะ ถ้าเลขไหนที่ มีค่าน้อยๆนะคะ พอเขาเป็นค่าลบเขาจะมีค่ามากกว่า นะคะ ดังนั้นนักเรียนจะเทียบเหมือนเครื่องหมายบวกก็ได้ แต่ให้จำไว้ว่า ถ้าเป็นลบจะตรงข้าม ลบของเลขน้อยจะมีค่ามากกว่าลบของเลขที่มากๆนะคะ อย่างเช่นคุณครูมีลบ 0.2 กับลบ 0.4 นะคะ ถ้ามองในเส้นจำนวนให้เราเห็นภาพชัดๆนะคะ ลบ 0.2 จะอยู่ฝั่งขวา นะคะ และลบ 0.4 จะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าจำนวนที่อยู่ฝั่งขวาย่อมมีค่ามากกว่าจำนวนที่อยู่ฝั่งซ้าย ดังนั้นลบ 0.2 จะมีค่ามากกว่าลบ 0.4 หรือใครจะจำว่านะคะ ลบของ 0.2 มีค่าน้อยนะคะ ลบน้อยมีค่า มากกว่าลบมากนะคะ ลองมาฝึกทำกันดูนะคะ กลุ่มที่ยากก็จะเป็นกลุ่มที่มีเครื่องหมายเหมือนกันนะคะ ถ้าเครื่องหมายเหมือนกัน ถ้าเครื่องหมายนั้นเป็นบวก ให้เราดูนะคะจำนวนที่อยู่ข้างหน้าจุด จำนวนไหนที่มีหลักมากกว่า ย่อมมีค่ามากกว่านะคะ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้คุณครูมี 235.456 กับ 65.789 นะคะ เขามีค่าบวกเหมือนกันให้สนใจที่เลขด้านหน้าจุดนะคะ เลขแรก มี 3 หลัก เลขที่ 2 มี 2 หลักนะคะ แสดงว่า 235.456 มากกว่าหรือน้อยกว่า 65.789 คะ มากกว่าเก่งมาก เราก็จะเติมเครื่องหมายตรงนี้ว่ามากกว่า เพราะ 235 เป็นเลข 3 หลักนะคะ ซึ่งมีค่าถึงหลักร้อย แต่ตัวนี้มีค่าแค่ถึงหลัก 10 นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 คุณครูมี 4.987 และ 223.15 นักเรียนคิดว่า 4.987 มากกว่าหรือน้อยกว่า 223.15 คะ น้อยกว่าเก่งมาก เพราะอะไรคะ เพราะอะไรจึงน้อยกว่า เพราะ จำนวนนี้มีแค่หลักหน่วยเป็น 4 นะคะ หน้าจุด แต่จำนวนที่ 2 มี 3 หลักนะคะ ถึงหลักร้อย หน่วย 10 ร้อยนะคะ ดังนั้นจำนวนที่เป็นหลักร้อยก็จะมีค่ามากกว่านะคะ แต่เวลาเราใส่เครื่องหมาย เราใส่เครื่องหมายโดยอิงจากด้านซ้ายไปด้านขวา นะคะ ดังนั้นเราก็จะอ่านว่า 4.987 น้อยกว่า 223.15 นะคะ ต่อไปถ้าดูจำนวนเต็มหน้าจุดแล้ว มีจำนวนหลักเท่ากัน ให้นักเรียนพิจารณาทีละหลักนะคะ จากหลักที่มากที่สุด ซึ่งหลักที่มากที่สุดจะอยู่ซ้ายมือนะคะ ไปหาหลักที่น้อยที่สุด ถ้าเจอหลักใดที่มีค่าต่างกันแล้วก็สามารถหยุดพิจารณาแล้วตอบเครื่องหมายได้เลยนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่ 1 235.456 กับ 265.789 นะคะ นักเรียนเทียบทีละหลักเลยคุณครูนำโจทย์ข้อที่ 2 มาเขียนตรงนี้ให้เห็นชัดขึ้นนะคะ 265.789 นะคะ นักเรียนก็ดูทีละหลักนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะใช้ปากกาสีเขียว หลักแรก 2 กับ 2 นะคะ 2 หลักนี้ ตัวนี้เป็นหลักร้อยเหมือนกัน มีค่า 2 เท่ากันนะคะ ก็ยังเปรียบเทียบไม่ได้ ขยับมาดูที่หลัก 10 ตัวแรกเป็น 3 ตัวที่ 2 เป็น 6 ต่างกันไหมคะ ต่างกันนะคะ 30 น้อยกว่า 60 ดังนั้นจำนวนทศนิยมตัวแรกก็จะมีค่าน้อยกว่าทศนิยมที่ 2 แบบนี้นะคะ ต่อไป 223.987 และ 223.15 นะคะ เวลานักเรียนจะเปรียบเทียบนักเรียนก็โยกมาเขียนฝั่งเดียวกันเลยนะคะ ก็จะเป็น 223 คุณครูเอาฝั่งขวามาใส่ตรงนี้นะคะ จุด15 นะคะ เทียบทีละหลักเลย 2 กับ 2 หลักร้อยเท่ากัน 2 กับ 2 หลัก 10 เท่ากัน 3 กับ 3 หลักหน่วยเท่ากัน ถึงจุดทศนิยมใส่จุดให้ตรงกัน 9 เป็นหลักส่วน 10 1 ก็เป็นหลักส่วน 10 9 มีค่ามากกว่า 1 ดังนั้นเราหยุดพิจารณาที่ตำแหน่งนี้นะคะ 9 มีค่ามากกว่า 1 ดังนั้น 223.987 ก็จะมีค่ามากกว่า 223.15 นะคะ ต่อไปถ้าเป็นเครื่องหมายเหมือนกันแต่เป็นลบนะคะ ก็ทำเช่นเดียวกันแต่ตอบเครื่องหมายตรงข้ามกับที่เป็นค่าบวกนะคะ ลบของเลขน้อยนะคะ จะมีค่ามาก ลบของเลขมากจะมีค่าน้อยนะคะ อย่างเช่น คุณครูมีลบ 223.987 กับลบ 223.15 นะคะ ซึ่งก็คือโจทย์ข้อนี้นี่เองนะคะ เปลี่ยนจากบวกเป็นลบนะคะ นักเรียนคิดว่าครูควรจะเติมเครื่องหมายอะไรลงไปคะตรงนี้ เครื่องหมายน้อยกว่าเก่งมากค่ะ เพราะเลขนี้นะคะ 223.987 นั้นมีค่ามากนะคะ แต่พอไปเจอลบนะคะ ลบของเลขมากก็จะมีค่าน้อยนะคะ ดังนั้นลบ 223.987 จึงมีค่าน้อยกว่าลบ 223.15 นั่นเองนะคะต่อไปไปลองทำแบบฝึกหัดกันดูต่อนะคะ แบบฝึกหัดที่ 4.1 ขอไข่นะคะ มาฝึกเปรียบเทียบ เขาบอกว่าจงเติมเครื่องหมายมากกว่า เท่ากับหรือน้อยกว่าลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 1 0.54 นะคะ กับ 0.57 0.54 มากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับคะ น้อยกว่าเก่งมาก สังเกตจากตัวไหนเอ่ย4 ในหลักส่วนร้อยกับ 7 ในหลักส่วนร้อยนะคะ 4 น้อยกว่า 7 ต่อไปข้อที่2ล่ะคะ 7.08 กับ 7.008 นะคะ หลักหน่วยเท่ากัน หลักส่วน 10 0 เท่ากัน หลักส่วนร้อยเป็น 8 ตัวแรก หลักส่วนร้อยตัวที่2เป็น 0 นะคะ 8 ตัวนี้มากกว่า 0 ในหลักส่วนร้อย ดังนั้น 7.08 จึงมีค่าเท่าไหร่คะ เป็นมากกว่านะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ อันนี้ง่ายมาก บางคนอาจจะถูกหลอกเพราะไม่ได้เช็คเครื่องหมายนะคะ ฝั่งนี้มีค่าเป็นบวก ฝั่งนี้มีค่าเป็นลบนะคะ บวกย่อมมีค่ามากกว่าลบเสมอนะคะ ถ้ามีเครื่องหมายต่าง สามารถที่จะเปรียบเทียบได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเทียบทีละตัว ต่อไปข้อที่ 4 เหมือนกันเลยนะคะ ฝั่งซ้ายเป็นลบนะคะ ฝั่งขวาเป็นบวก ลบมีค่าน้อยกว่าหรือมากกว่าบวกคะ น้อยกว่านะคะ จำเส้นจำนวนไว้เลย ลบจะอยู่ฝั่งซ้าย ซ้ายน้อยกว่าขวาเสมอนะคะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ ลบเหมือนกันนะคะ มาดูเลขหลังลบนะคะจำไว้ว่าลบน้อยมีค่ามาก ลบมากมีค่าน้อยนะคะ ดังนั้นลบของ 20 20 มากใช่ไหมคะ ก็จะต้องมีค่าน้อยนะคะ เก่งมาก ต่อไปข้อ 6 ล่ะคะ ลบ 0.05 กับลบ 0.51 ลบน้อยมีค่ามาก ลบมากมีค่าน้อย แต่เวลาเปรียบเทียบเหมือนบวกนะคะ หลักแรกเท่ากัน หลักส่วน 10 นะคะ ตรงนี้น้อยกว่านะคะ ลบของน้อยจะมีค่ามากกว่านั่นเองนะคะ พอเป็นลบน้อยก็จะมีค่ามาก จึงตอบเครื่องหมายมากกว่านะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ เทียบเหมือนเดิม ดูซิว่าตัวนี้ลบ 0.07 กับลบ 0.007 นะคะ เทียบทีละตัว หน่วยเท่ากัน ส่วน 10 เท่ากัน พอเป็นส่วนร้อยนะคะ 7 มากกว่านะคะ ทางนี้เป็นลบของเลขมาก เมื่อลบของเลขมากก็จะมีค่าน้อยนะคะ ดังนั้นก็จะเติมเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ต่อไปข้อที่ 8 ลบของ 11.810 กับลบ 11.8100 นะคะ เป็นเครื่องหมายลบเหมือนกัน เทียบทีละหลัก ด้านหน้า 11 เท่ากัน หลักส่วน 10 8 เท่ากัน หลักส่วนร้อย 1 เท่ากัน หลักส่วนพัน 0 เท่ากัน หลักส่วนหมื่น ทางนี้มี0ทางนี้ไม่มี0นักเรียนสามารถเติม0เข้าไปได้เลยนะคะ เพราะว่าทศนิยมนะคะ สามารถเติมเลข0ไปข้างหลังกี่ตัวก็ได้นะคะ เป็นทศนิยมซ้ำ0นะคะ ดังนั้น0ตัวนี้กับ0ตัวที่4ตรงนี้ก็เท่ากัน ดังนั้น2ค่านี้จึงมีค่าเท่ากับนะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ จงพิจารณาว่าประโยคต่อไปนี้เป็นจริงหรือเป็นเท็จนะคะ ข้อที่1 4.5 เท่ากับ 4.50 จริงไหมคะ จริง เพราะอะไรเอ่ย เพราะ 4.5 นั้นนะคะ เป็นทศนิยมซ้ำศูนย์ที่เราสามารถเติมศูนย์ต่อไปได้นะคะ กี่ตัวก็ได้ มีค่าเท่าเดิม ดังนั้น 4.50 ก็จะเท่ากับ 4.50 ต่อไปข้อที่2 10.31 เท่ากับ 10.301 จริงหรือเท็จคะ เท็จค่ะ เพราะอะไรเอ่ย เราจะต้องเปรียบเทียบทีละหลักนะคะ ด้านหน้า 10 เท่ากับ 10 ต่อไปหลังจุด ทศนิยมตำแหน่งแรกเป็น 3 หรือว่าเป็นหลักส่วน 10 เท่ากัน ต่อไปหลักส่วนร้อย 1 กับ 0 นะคะ 1 ในหลักส่วนร้อยมากกว่า 0 ดังนั้นเครื่องหมายที่แท้จริงจะต้องตอบว่ามากกว่านะคะ ต่อไปข้อที่2 7.35 เป็นบวกมากกว่าลบ 7.38 ซึ่งเป็นลบจริงไหมคะ จริงนะคะ เพราะว่าบวกนั้นมากกว่าลบอยู่แล้วนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 0 มีค่ามากกว่าลบ 0.1 จริงไหมคะ จริง เพราะอะไรเอ่ย เพราะถ้าเราคิดถึงเส้นจำนวน 0 จะอยู่ทางขวาของจำนวนเต็มลบนะคะ ต่อไปตัวนี้ 0 ก็จะมากกว่าตัวที่เป็นค่าลบอยู่แล้ว ข้อที่ 5 ลบ 7.35 น้อยกว่าลบ 7.38 นะคะ ลบของเลขน้อยจะมีค่ามากนะคะ 7.35 7.38 7.35 0.5 5 ในหลักส่วนร้อยน้อยกว่า เมื่อเป็นลบน้อยฝั่งซ้ายจึงมีค่ามากกว่าฝั่งขวา นะคะ ข้อนี้จึง เป็นเท็จเก่งมากค่ะ เพราะเครื่องหมายที่แท้จริงถ้าเราจะเติมต้องเป็นเครื่องหมาย มากกว่านะคะ ต่อไปข้อที่ 6 1.2 น้อยกว่า 1.200 จริงไหมคะ ไม่จริง หรือที่เราบอกว่าเท็จนั่นเอง เพราะ 1.2 สามารถเติม0ต่อไปได้นะคะ ข้อนี้จึงตอบว่าเท็จ เพราะจริงๆแล้วเขาจะมีค่าเท่ากันนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 0.5725 มากกว่า 0.58 จริงไหมคะ อันนี้ระวังดีๆนะคะ หลังจุดเขาจะมีกี่ตัวก็ช่าง แต่เราจะต้องมาเทียบทีละหลักนะคะ หลักแรกนะคะ หลักส่วน 10 5 เท่ากัน หลักที่2นะคะ 7 กับ 8 นะคะ เป็นหลักส่วนร้อยเท่ากันไหมคะ ไม่เท่า เพราะ 7 น้อยกว่า 8 นะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบว่าเป็น เท็จนะคะ เพราะเครื่องหมายที่แท้จริงต้องตอบเครื่องหมาย น้อยกว่านะคะ ระวังอย่าให้เขาหลอกนะคะ ทศนิยมหลังจุดจะมี 4-5 หลักก็ตาม แต่ถ้าเราจะ พิจารณาว่าไหนมากอันไหนน้อย เราจะต้องเทียบทีละหลักจากซ้ายไปขวา นะคะ ต่อไปข้อที่ 8 ลบ 4.58 เท่ากับลบ 45.80 ไหมคะ ลองไปเทียบทีละหลักดูนะคะ ตัวนี้ ด้านหน้าจุดเป็น 4 นะคะ ตัวหลังด้านหน้าจุดเป็น 45 ลบน้อยมีค่า มาก ลบมากมีค่าน้อยนะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบเป็น เท็จนะคะ เครื่องหมายที่ถูกต้องเราจะต้องเติมเครื่องหมายมากกว่านะคะ ต่อไปข้อที่ 3 จงเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้จากมากไปน้อยนะคะ 0.2 0.21 0.24 อะไรมากที่สุดคะ 0.24 ตอนนี้เรียงจากมากไปน้อยนะคะ แสดงว่า มากจะต้องอยู่ด้านหน้า แล้วก็หลังสุดจะต้องเป็นค่าที่น้อยที่สุดนะคะ มากที่สุดของข้อนี้คือ 0.24 รองลงมาคืออะไรคะ 0.21 เก่งมากค่ะ รองลงมาตัวสุดท้ายน้อยที่สุดคือ 0.2 นะคะ ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ 0.20 นั่นเอง ข้อที่2ล่ะคะ อันไหนมากที่สุดเอ่ย มากที่สุดคือ 36.50 เก่งมากค่ะ รองลงมาคืออะไรคะ 36.25 น้อยที่สุดคืออะไรคะ 36.15 ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ลบนะคะ เป็นลบแสดงว่าเราจะต้องเรียงลบของเลขน้อยๆนะคะ ไปหาลบของเลขมากๆนะคะ ลบของเลขน้อยจะมีค่ามากที่สุด ดังนั้นค่าที่มากที่สุดคือลบ 0.15 นะคะ ต่อมาคือลบ 0. เท่าไหร่คะ 31 นะคะ ต่อมาคือลบ 0.42 เก่งมากค่ะ ลบเลขมากมีค่าน้อย ลบเลขน้อยมีค่ามากนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ เป็นลบเหมือนกัน ลบของเลขน้อยจะมีค่ามาก ดังนั้นมากสุดคืออะไรคะ ลบ 1.3 เก่งมากค่ะ ต่อมาเป็นอะไรเอ่ย ลบ 2.1 เก่งมากค่ะ ต่อไปเป็นลบ 3.1 นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ ลบด้วยบวกด้วยนะคะ แสดงว่าเราจะต้องเรียงบวกก่อนนะคะ ไปหาลบนะคะ ถ้ามีบวกด้วยกันก็จะต้องเป็นบวกมาก บวกน้อย แล้วก็ลบน้อย ลบมากนะคะ บวกที่มากที่สุดคืออะไรเอ่ย 6.602 เก่งมากค่ะ รองลงมาของบวกคือ 6.152 นะคะ ต่อไปเป็นลบ ต้องนำลบของเลขน้อยก่อน ลบของเลขน้อยคืออะไรคะ ลบ 6.052 และสุดท้ายน้อยที่สุดคือลบของเลขมากคือลบ 6.612 เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายมีลบหมดเลย เราจะต้องไปหาลบของเลขที่น้อยที่สุดนะคะ คือตัวไหนเอ่ย เก่งมาก จะเป็นลบ 30.107 ต่อมาเป็นลบ 30.170 และต่อมาเป็นลบ 30 จุดอะไรคะ 701 นะคะ และน้อยที่สุดคือลบ 30.710 เพราะลบของเลขมากจะมีค่าน้อยนะคะ วันนี้คุณครูก็ฝากความรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวนเต็มไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะจำไว้ว่าถ้ามีค่าเป็นบวกจะตรงข้ามกับจำนวนที่ มีค่าเป็นลบนะคะ ลบเลขน้อยมีค่ามาก ลบเลขมากมีค่าน้อยนะคะ แล้วก็เรียงลำดับทศนิยมคล้ายกับจำนวนเต็มนะคะ ทศนิยมที่มีค่าบวกจะมีค่ามากกว่า 0 และมากกว่าทศนิยมที่เป็นลบนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ